ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อกับตัว จะผ่านบายสีโปรยดอกไม้ก้มหัว รับคำเอิ้นขวัญว่ามาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อ ตัวจะผ่านบายสีโปรยดอกไม้ก้มหัว รับคำเอิ้นขวัญว่ามาเยอขวัญเอ๋ย มาเยอมาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าอยู่ไหนให้มาแนบกายแนบใจ อย่าไปอยู่ไกลให้กลับมาหนาวแนบนอน มาร่วมรำฟ้อนต้อนขวัญบ้านขวัญเมือง สู่ขวัญบ้านบายสีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ใส ไกลไกลให้กลับคืนมา มาดูแลบ้านเฮา เมืองเฮาให้อยู่ดีมีแหง สู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ไทย ไกลไกลให้กลับคืนมา มาดูแลบ้านเฮา เมืองเฮาอยู่ดีมีแหง ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษา มาอยู่กับเนื้อกับตัว ไปอยู่ที่ไหน ขอให้กลับคืนมา กลับคืนมา ช่วยดูแลบ้านเฮา กลับมาแนบใน รำฟ้อนต้อนรับขวัญเมือง เจริญรุ่งเรืองขวัญเมืองศรีสะเกษ เจริญรุ่งเรืองขวัญเมืองศรีสะเกษ
ครับนี่คือความงดงามของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ได้ร่วมกันแสดง ถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและรำร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสาม ปีจังหวัดศรีสะเกษครับอย่างงดงามที่ปรากฏนี้ขอกำลังใจให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ นักแสดงเราอยู่ประจำที่ก่อนนะครับนะครับนิ่งๆช่างภาพกำลังเก็บและโอกาสสำคัญยิ่งนี้นะครับลำดับนี้เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีพร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับท่านได้จะได้ประจำ